สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากราฟไม้กันค่ะ เราใช้ตอสามเหลี่ยมในการกราฟวันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นตอที่เราได้ทำการปักชำเอาไว้คลิปก่อนๆนะคะ จริงๆตอที่ออนำไปปักชำคลิปก่อนๆ ออตั้งใจที่จะซื้อมากราฟค่ะ แต่ทางร้านก็คือเขาส่งตอที่อ่อนอ่อนเกินไปอะค่ะ มาให้กับทางเรา ก็เลยไม่สามารถที่จะกราฟได้ ส่วนวันนี้นะคะ ออก็ได้เช็คดูตอแล้ว ก็ได้คัดตอที่เหมาะสำหรับการใช้กราฟนะคะ โดยที่ไม่อ่อนเกินไปหรือว่าแก่เกินไปค่ะ ก็อาจจะคัดตอที่อวบๆตึงๆหน่อยค่ะ มาใช้ในการกราฟวันนี้นะคะ และตอที่เลือกนำมากราฟนะคะ ก็ควรจะเป็นตอที่ไม่เล็กเกินไปนะคะ ก็คือท่อน้ำเลี้ยงไม่เล็กกว่าหน่อที่เราจะนำมากราฟค่ะ เรามาเริ่มตัดแต่งตอกันนะคะ เราปาดขอบสามเหลี่ยมให้สโลปลง ป้องกันการขังของน้ำนะคะ เผื่อมีละอองน้ำหรือน้ำค้างขังอยู่ น้ำก็จะได้ไหลลงนะคะ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่ขัง ถ้ามีน้ำขังอาจทำให้หน่อต่อไม่ติดหรือเน่าได้ค่ะ ท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่บริเวณตรงกลางของตอนะคะ อยู่ในวงกลมสีขาวค่ะ เราจะนำท่อน้ำเลี้ยงของหน่อมาวางให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงของตอกราฟ หน่อที่ออเลือกมาวันนี้เป็นหน่อจากยิมโนมัลติคัลเลอร์นะคะ เราก็จะปาดก้นออกเพื่อให้เห็นท่อน้ำเลี้ยง ท่อน้ำเลี้ยงของหน่อก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนกันค่ะ อยู่ในวงกลมสีขาว เราจะวางท่อน้ำเลี้ยงของทั้งสองส่วนให้ตรงกันค่ะ หรือว่าให้ตรงกันให้มากที่สุดนะคะ หลังจากเราวางท่อน้ำเลี้ยงของทั้งสองส่วนให้ตรงกันแล้ว เราก็จะใช้เทปใสในการแปะนะคะ เพื่อยึดไม่ให้เขาเด้งออกหรือว่าเคลื่อนตัว กราฟเสร็จแล้ว เราจะนำไปไว้ในที่ร่มนะคะ ที่ไม่ใช่แดดจัด ไว้สักประมาณ เจ็ด วันนะคะ แล้วอีกสักประมาณวันที่ แปด หรือ เก้า อจะค่อยๆขยับออกมาให้เขาโดนแสงแดดรำไร แล้วสักประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ อก็จะแกะเทปใสออกค่ะ ข้อดีของตอสามเหลี่ยมที่เรานำมาใช้นะคะ เขาจะค่อนข้างคงทนต่อสภาพอากาศ ดูดอาหารหาอาหารแล้วก็ส่งอาหารไปเลี้ยงหน่อค่อนข้างที่จะเก่งกว่าตอชนิดอื่นๆนะคะ ทำให้หน่อที่เรานำมากราฟเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะไว ตอที่เลือกนำมากราฟนะคะ ยิ่งตอยิ่งอวบยิ่งใหญ่ หรือว่าบางที่นะคะ บางสวนใช้ตอที่ค่อนข้างที่จะยาว เพราะว่าถ้าตอยิ่งอวบใหญ่นะคะ ก็จะยิ่งส่งอาหารและหาอาหารเก่งมากๆเลยค่ะ เราสามารถตัดแต่งตอได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าที่เราจะนำหน่อมาวางทาบ ก็ตัดแต่งให้เรียบเสมอกันค่ะ ตอนที่เราซื้อตอมาส่วนใหญ่ทางร้านเขาจะจัดส่งแบบล้างรากมา เราสามารถนำตอที่ล้างรากนั้นมากราฟก่อน แล้วนำไปปลูกลงดินก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะนำตอไปปลูกลงดินให้รากเดินแข็งแรงแล้ว แล้วค่อยนำมากราฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจ ตอนที่เราติดเทปใสนะคะ บนหัวหรือว่าบนยอดของหน่อ อจะไม่ได้เอาเทชชู่หรือว่าอะไรรองนะคะ จะติดทับหนามลงไปเลย เพราะว่าหนามของยิมโนค่อนข้างที่จะงอกไวค่ะ ไม่เป็นไรถ้าตอนถอดออกมีหนามหลุดออกไปด้วย ก็เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกออกมาใหม่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทดลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วออจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ